มาเฉลยตอนนี้นะมา ข้อที่สามร้อยหกสิบห้ามาวิเคราะห์ สาร X Y Z เป็นสารโควาเลนต์ที่มีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกัน มีสถานะเป็นของเหลว โมเลกุลของสาร X และ Z มีขั้ว Y ไม่มีขั้วข้อใดผิด ทีนี้มันก็จะประมาณว่าเล่นการละลายกันด้วยเนี่ย สาร Y ต่ำสุดถูกต้องครับ เพราะว่าไม่มีขั้ว มันจะมีแรงยึดเหนี่ยวที่น้อยที่สุด X Z ละลายน้ำได้ถูกต้องครับ เพราะว่ามันมีขั้ว X Y ละลายซึ่งกันและกันได้ข้อนี้ผิดครับ จำให้ดีนะ มีขั้วต้องเข้ากับมีขั้ว ขั้วเข้าขั้ว ไม่มีเข้าไม่มี ไม่มีเข้าไม่มีนะ ต้องจำนี้ แปดหกหกครับ บี อาร์ ของเหลว แล้วก็ ไอ ซี แอล ของเหลว มีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกัน แต่ บี อาร์ ตัวนี้ไม่มีขั้ว ส่วนตัวนี้มีขั้วนะครับ ไอ ซี แอล มีจุดเดือดสูงกว่าประมาณนี้ เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้มันมีขั้ว และอันนี้มันไม่มีขั้ว มันถูกต้องครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่สารประกอบไอออนิกนะครับ เพราะตอนนี้มันเกิดจากหมู่ที่เจ็ดกับหมู่ที่เจ็ดนะ หมู่เจ็ดกับหมู่เจ็ดต้องเป็นโคเลนต์นะครับ อ่ะ ข้อขอไข่ตัดทิ้ง ตัดอะไรที่มันมีข้อขอไข่ทิ้งไป ไปดูข้อควายพันธะในตัวนี้แข็งแรงกว่าพันธะในตัวนี้ แรงลอนดอนใน ไอ ซี แอล สูงกว่าแรงลอนดอนใน ใน บี อาร์ นะครับ ทีนี้ข้อนี้จะต้องตอบว่า สามหก นะ จะต้องตอบข้อ ข้อนี้คือตอบข้อข้อ ข้อที่สอง เพราะว่าข้อที่ถูกคือข้อกอไก่ชัวร์ๆ แล้วก็ข้อนี้ถูกต้อง เพราะว่าพันธะใน ไอ ซี แอล เป็นพันธะมีขั้วนะ แล้วก็พันธะตัวนี้เป็นพันธะไม่มีขั้วนะครับ โอเค ต้อง ต้องเรียงอีกนะ ก็คือคำว่ามีขั้วเนี่ย มันก็ต้องมองเข้าไปด้านในถูกไหม คือโมเลกุลมีขั้ว แล้วก็พันธะมีขั้วไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย หนูต้องมองเข้าไป ซึ่งเด็กๆก็ต้องจำไว้ได้เสมอว่ามีขั้วมันสูงกว่าไม่มีขั้วอยู่แล้วนะครับ สามหกเจ็ด ข้อใดมีลำดับความ ความแรงของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากไปน้อย
เดี๋ยวกูไม่ดูเดี๋ยวกูปวดหัว
ข้อใดมีลำดับของความแรงของแรงยึดเหนี่ยวจากมากไปน้อยก็คือมีขั้วไปหาไม่มีขั้วนั่นเอง แต่สังเกตว่ามันจะเป็น เอช ทู โอ ถูกไหม
มึงก็วันนี้กูหาเลย
ซึ่งเด็กๆก็ต้อง จำไว้เนาะ เอช ทู โอ คือน้ำมันสูงกว่าใช่ไหมครับ มันจะมี <coughs> ตอนเมื่อกี้ที่ครูบอกไว้ว่าน้ำจะสูงที่สุดในลักษณะนี้นะ ดังนั้นเจออย่างนี้ต้องเอาน้ำขึ้นต้นนะครับ เอช เอฟ ขึ้นต้นไม่ได้เนาะ แล้วทีนี้ก็อะไรไม่ใช่พันธะไฮโดรเจนถูกไหม อันนี้คือเรียงตามนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บถูกต้อง อันนี้คือเรียงลำดับพันธะไฮโดรเจนถูกต้อง และ เอช เอส ไม่ใช่พันธะไฮโดรเจนมันต้องอยู่ท้ายที่สุดครับ ข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่ง ข้อที่สามหกแปดครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของสารในข้อใดเป็นแรงวันเดอร์วาลอย่างเดียว แรงวันเดอร์วาล แรงวันเดอร์วาล แรงวันเดอร์วาลคือแรงที่มันไม่มีขั้วนะครับ แรงวันเดอร์วาลคือแรงที่มันไม่มีขั้ว ซึ่งมันอยู่ในหน้าสรุปอยู่ในตอนที่แล้วนะครับ เด็กๆก็ต้องไปลองไปดู หรือไม่ก็เปิดไปดูในชีตข้างต้นของเรานะครับ ทีนี้ก็ต้องมาไล่ฮะ ข้อใดไม่มีขั้วบ้าง ข้อนี้ตอบทันทีข้อที่หนึ่งนะครับ สามหกแปดตอบข้อหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่มีขั้วทุกอันเลย ส่วนข้อ สามหกเก้า ครับกำหนดแรงโมเลกุลเป็นนี้แรงวันเดอร์วาลแรงดึงดูดระหว่างขั้วพันธะไฮโดรเจน เอทานอลตัวนี้ครับมี โอ เอช ครับ โอ เอช ตัวนี้สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ ส่วนตัวนี้เกิดพันธะไฮโดรเจนไม่ได้นะครับ นะครับเกิดพันธะไฮโดรเจนไม่ได้นะครับ ข้อนี้ สามหกเก้า ต้องตอบคือข้อที่ สาม นะครับ เพราะถ้าพันธะไฮโดรเจนจะต้องเกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลที่มีพันธะไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับ มีไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนเหมือนกัน มีพันธะไฮโดรเจนกับพันธะไฮโดรเจนเหมือนกัน มันถึงจะสามารถเกิดซึ่งกันและกันได้เนาะ ถ้าตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งไม่มีก็ไม่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้นะครับ ส่วนแรงดึงดูดระหว่างขั้วเกิดได้ครับ เพราะตัวนี้มีขั้วนะครับ เพราะตัวนี้มีขั้ว แรงวันเดอร์วาลอย่างนี้มันมีทุกสารครับ อันนี้ต่อไป สามเจ็ดศูนย์ ครับ ถ้ากราฟระหว่างอุณหภูมิและมวลของ เอช เอฟ เอช ซี แอล เอช บี อาร์ เอช ไอ เป็นดังนี้ ทำไม เอช เอฟ ถึงสูงที่สุดนะครับทำไม เอช เอฟ ถึงสูงที่สุด เราก็ต้องตอบว่ามันมันมีพันธะไฮโดรเจนถูกไหมครับ แต่เขาถามว่าข้อใดผิด ฟลูออรีนมีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้สูง ข้อนี้ถูกครับ พันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของ เอช เอฟ ถูกต้องครับ แรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลของ เอช เอฟ สูงกว่าของแฮไลด์ตัวอื่นๆ สภาพขั้วของโมเลกุลของ เอช เอฟ แรงกว่าไฮโดรเจน แฮไลด์ตัวอื่นๆ ข้อ สามเจ็ดศูนย์ ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้อ สาม ครับ เพราะว่าแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลนะครับของของตัวนี้ เป็นพันธะมีขั้ว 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 เป็นพันธะมีขั้วนะครับ ครูและพันธะไฮโดรเจนหลักพันธะไฮโดรเจนเป็นพันธะระหว่างโมเลกุล ไม่ใช่ในโมเลกุลนะครับ มันก็เลยทำให้ข้อนี้มันผิดนะครับ ข้อที่ สามเจ็ดหนึ่ง ครับ สามเจ็ดหนึ่ง ถ้ากราฟระหว่างจุดเดือดและมวลโมเลกุลของสารประกอบหมู่ที่ เจ็ด เป็นดังนี้ทำข้อใดผิดนะครับ เขาบอกว่าจุดเดือดของ เอช เอฟ ตัวนี้เป็นดังนี้ข้อที่ หนึ่ง ถูกต้องนะครับ ถูกต้องเนาะเพราะเรียงตามกราฟนะครับเพราะเรียงตามกราฟ ส่วนข้อที่ สอง ครับ ข้อที่ สอง <coughs> เอช ทู โอ เอช ตัวนี้
ตอนดูแท้
มีมวลโมเลกุลต่ำ แต่ปรากฏว่าจุดเดือดสูงกว่าแฮไลด์ของธาตุในหมู่เดียวกัน ทำไม
อุ้ยต่อดีเนาะ
ทำไม มีมวลโมเลกุลต่ำ แต่ปรากฏว่า มีจุดเดือด ข้อนี้มันมันอธิบายไม่ครอบคลุมนะครับว่าทำไมมันถึงมีจุดเดือดสูงกว่าตัวอื่นนะ ข้อนี้มันเลยผิดนะครับ ส่วนที่เหลือถูกหมดเลยนะอ่าข้อที่เหลือถูกหมดเลย เด็กๆพยายาม short note เอานะครับ short note นะ <coughs> สามเจ็ดสองนะตอบ <coughs> กำหนดให้ค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้ของ H เท่ากับ เท่านี้ตามลำดับ H เท่านี้ O เท่านี้ แล้วก็ S เท่านี้ เหตุผลในข้อใดทำให้ตัวนี้มีจุดเดือดสูงกว่าตัวนี้ เราก็ต้องตอบว่าพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของน้ำนะครับ แข็งแรงกว่าพันธะ แข็งแรงกว่าแรงวันเดอร์วาลของโมตัวนี้นะครับ ตอบข้อที่ สาม เพราะว่า เอช สอง เอส เนี่ยมันไม่มี พันธะ ไฮโดรเจนนะครับ มันไม่มีพันธะไฮโดรเจนนะ อ้าว ข้อนี้มันเป็นพันธะมีขั้วนี่หว่า ตอบวันเดอร์วาลไม่ได้นะครับ เพราะวันเดอร์วาลคือไม่มีขั้ว ข้อนี้คุณตอบผิดเองนะครับ ข้อนี้ก็ต้องตอบข้อที่ สี่ เพราะพันธะไฮโดรเจนของน้ำแรงกว่าแรงกว่าแรงดึงดูดระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบ นี่คือพันธะมีขั้ว นี่คือพันธะมีขั้ว พันธะมีขั้วนะ นะครับ ข้อที่สามเจ็ดสามครับสารประกอบคู่ใดมีพันธะไฮโดรเจนพันธะไฮโดรเจนคือ เอช โอ เอช เอ็น เอช เอฟ นะครับข้อนี้ไม่มี H ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะครับข้อนี้ตอบ อ่ะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่ข้อนี้ก็ไม่ใช่ H N H O H O ข้อนี้ฟรีครับไม่มีคำตอบข้อที่ถูกครับข้อนี้ไม่มีคำตอบข้อที่ถูกนะ ฟรีนะครับ สามเจ็ดสี่ครับสารประกอบข้อใดสามารถ มีพันธะไฮโดรเจน มีพันธะไฮโดรเจนตอบทันทีครับตอบข้อที่หนึ่งครับมี เอช โอ ครับ สามเจ็ดห้าครับสารประกอบแอซิดิกตัวนี้มันมี เอช โอ ครับ
เหี้ย
มีจุดเดือดสูงกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีพันธะไฮโดรเจน
เป่าดีนะ
นะครับตอบ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อสามเจ็ดหก สามเจ็ดเจ็ดครับ เอช เอฟ มีจุดหลอมเหลวสูงกว่าหรือต่ำกว่า เอช ซี แอล เอช บี อาร์ และ เอช ไอ เอช เอฟ สูงกว่าครับเพราะว่า เอช เอฟ เนี่ยมันมีพันธะไฮโดรเจนนะครับ เอาครูไม่เห็นมี choice ข้อไหนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนเลยแล้วจะอธิบายตัวไหนดีก็คือ เอช เอฟ เนี่ย มันมีจุดเดือด
เราก็ไผวะ
สูงกว่า คนอื่น มีจุดเดือดสูงกว่าคนอื่นเพราะ เพราะว่า F ฟลูออรีนมันมี อี เอ็น สูงที่สุด เนี่ยมีขนาดโมเลกุลเล็กทำให้ อี เอ็น สูงที่สุดเลยมีแรงดึงดูดระหว่าง เอช เอฟ มากเมื่อแรงดึงดูดมากจุดเดือดก็จะสูง ข้อที่สอง ข้อสามเจ็ดเจ็ด เอ็น เอช สาม มีจุดเดือดสูงกว่าอ่ะเดี๋ยวเด็กๆไอ้ที่เฉลยมาบางข้อครูก็บอกแค่ข้อถูกนะหรือข้อที่ผิดดังนั้นตัวที่เหลือหนูพยายามที่จะทบทวนทำความเข้าใจตัวเองในแต่ละข้อแล้วหนูพยายามที่จะเขียนสรุป ออกมาเพื่อที่เห็นว่าหนูรู้อะไรในข้อนี้เมื่อหนูรู้เสร็จปุ๊บหนูก็ต้องทำสรุป ที่มันอ่านง่ายๆแล้วพออ่านง่ายๆเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ถ่ายรูปส่งมาแล้วครูจะลองอ่านว่าครูเข้าใจไหม หรือหนูเข้าใจถูกไม่ถูกอย่างนี้นะครับ ข้อสามเจ็ดเจ็ด เอ็น เอช สาม มีจุดเดือดสูงกว่า พี เอช สาม เพราะมันมีพันธะไฮโดรเจนนะครับ ข้อสามเจ็ดเจ็ดก็ตอบทันทีเลยตอบข้อที่ ข้อที่ไม่ได้พูดถึงของอันนี้สูงกว่าไม่ได้ พันธะของไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของ เอ็น เอช สาม เอ็น เอช สาม เอ็น เอช สาม ตัวนี้มันเป็นมีขั้วนะครับมีขั้วจะตอบ มีขั้ว อันนี้ตัดทิ้งนะครับมีขั้วนะ ข้อที่สองกับข้อที่สามตอบข้อไหนดี แรงดูด
เกรดบี ถากกู
ข้อนี้ต้องตอบ อืม ข้อนี้ตอบข้อที่สองนะครับ ต่อไปข้อสามเจ็ดแปดครับ สามเจ็ดแปด ในการตรวจวัดจุดเดือดเพื่อเปรียบเทียบอิทธิพลของตัวนี้ผลการทดลองได้ดังนี้ ตัวนี้มันเป็นไอออนิกครับ อันนี้เรียงตามพันธะไฮโดรเจนครับ ข้อใดถูกต้องบ้าง สามเจ็ดแปด ข้อใดถูกต้องบ้าง อ่ะไล่ ข้อการผลการทดลองสนับสนุนประสิทธิภาพของพันธะไอออนิกกับมีขั้วไม่มีขั้วของโมเลกุลถูกต้อง F มีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้สูงมาก ทำให้จำนวน และ แอล ไอ มีขนาดเล็กมาก
เนี่ย ใช้
อ่ะ โอเค อันนี้ถูกครับ
แต่ว่า
การเดือดของสารไอออนิก เป็นยานแยกสาร
จะถ่ายไงวะ
โอเค อันนี้ก็ถูกครับ อันนี้ถูกทุกข้อเลยนะ ดังนั้นเวลาหนูเจอโจทย์ข้อนี้หนูพยายามที่จะ short note short note หรืออ่านภาพรวมๆแล้วหนูก็สรุปเป็นคำพูดของหนูมาเองเลยนะครับ คือพยายามที่เวลาที่เราจะเรียนทฤษฎีอ่ะ ส่วนใหญ่ครูจะเน้นให้เด็กๆไปอ่าน แล้วก็สรุป แล้วครูก็จะอ่านสรุปของเด็กๆ แล้วก็มา create สรุปของเราใหม่ให้มันได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นตอนนี้ครูขอเฉลยถึง สามร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วกัน สามเจ็ดเก้า ข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง หาข้อถูกนะ ซี เอช สี่ มีโมเลกุลน้อยกว่า เอฟ ไอ เอช สี่ จึงมีแรงยึดเหนี่ยวที่น้อยกว่า เป็นผลทำให้ตัวนี้มีจุดเดือดที่ต่ำกว่า ในทำนองเดียวกัน เอช เอฟ มีจุดเดือดต่ำกว่า เอช ซี แอล ข้อข้างข้อด้านหน้าถูกหมดเลยนะ แต่ว่าตัวตัวด้านหลังเนี่ยผิดนะครับ ส่วนตัวด้านหน้าถูกนะครับ
ข้างนอกอะเป็นยุจันทร์
สารที่มีพันธะไอออนิกจะมีสารที่มีขั้ว สารพันธะไอออนิกเป็นสารที่มีขั้ว ข้อ สามเจ็ดเก้า ไอออนิกนะครับ ถ้ามันเป็นของแข็งมันจะไม่มีขั้วเนาะ อันนี้ตัดทิ้งไป มันค่อยละลายค่อยมีขั้ว มัน มันไม่มันอธิบายไม่ครอบคลุม
นี่หน้าต่าง เขาหน้าต่าง
เอ็น เอช สาม มีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวหนึ่งคู่ ที่ไม่ได้รับพันธะกับอะตอมใด จึงทำให้รูปร่างโมเลกุลเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม อันนี้ถูกต้องนะครับ สามแปดศูนย์ ครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลใด มีสารทุกชนิดต้องตอบว่าแรงวันเดอร์วาลนะครับ หรือแรงลอนดอนนั่นแหละที่มันเป็นพื้นฐานนะครับ ข้อ สามแปดหนึ่ง ครับ แรง แรงระหว่างโมเลกุลในข้อใดเรียงไปหามากได้ถูกต้อง ก็คือเหมือนกับเป็นเดิมๆอ่ะ เอช ทู โอ H ตัวนี้น่าจะตอบเป็นข้อที่สองนะครับ ข้อสองกับข้ออันนี้มันเหมือนกันปะเนี่ย ข้อสองกับข้อสี่เนี่ยนะครับ สามแปดหนึ่ง แรงระหว่างโมเลกุลเรียงจากน้อยไปหามาก โอ้ยครูหาอ่านมากไปหาน้อย น้อยไปหามากนะครับ ต้องตอบข้อที่สามน้อย เอช ซี แอล ต้องน้อยที่สุด มากสุดคือ เอช ทู โอ นะครับ โอเค แต่ตอนต่อไปเด็กๆ ให้ทำห้าข้อนะครับ แล้วก็ลองทำเองก่อนแล้วค่อยดูเฉลยเนาะ โดยใช้ความรู้เรื่องแรงดึงดูดระหว่างขั้วแรงวันเดอร์วาลแล้วก็พันธะไฮโดรเจนนะครับ ในพยายามในข้อที่ผ่านมา หรือถ้ายังไม่ค่อย get พยายามที่จะกลับไปอ่าน แล้วก็ส่งสรุปหรือส่งคำถามมาถามก่อนก่อนที่จะดูตอนต่อไปนะครับ โอเคเนาะ ไว้เจอกันในตอนหน้าครับ บ๊ายบาย